โอเค อ้าว สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในหน่วยที่ 7 นะครับ ในตอนที่ 2 เนาะ จากตอนที่แล้วเราไปพูดถึงเรื่องของความหมาย เรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายนะครับ รวมไปถึงสถาบัน คนกลาง ใช่ไหมครับ ว่าเข้ามาช่วยทำให้การกระจายสินค้ามันดีขึ้นอะไรอย่างไรบ้าง นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูเนื้อหาที่เหลือของ หน่วยที่ 7 กันต่อ นะครับ เนาะอ่ะมาเริ่มต้นกันนะครับ ในการ กระจายสินค้าก็จะต้องบอกว่ามันก็จะต้องมีสถานที่ สำหรับการรองรับสินค้าต่างๆ นานาเนี่ยไปขาย นะครับ มาดูประเภทแรกก่อน นะครับ ประเภทแรกเราเรียกว่าการค้าปลีก การค้าปลีกภาษาอังกฤษใช้คำว่า retailing นะครับ retailing ตัวนี้ โอเค นะครับ ค้าปลีกคืออะไร ค้าปลีกก็คือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการขายผลิตภัณฑ์นะครับ โดยผู้ค้าปลีกนะครับ ขายให้กับใครก็ต้องตอบว่าขายให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายเนาะ เพราะค้าปลีกขายของให้กับผู้บริโภคคนสุดท้าย เพื่อเอาไปใช้ส่วนตัว นะครับ หรือ อะไรก็ตาม นะครับ ที่ไม่ใช่เป็นการทำในลักษณะของเชิงธุรกิจ เนาะหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าผู้บริโภคคนสุดท้ายนะครับ ซื้อเพื่อไปใช้ นะครับ โอเคเนาะ เข้าใจตรงกันตามนี้นะครับ ทีนี้ลักษณะหลักๆสำคัญของธุรกิจค้าปลีกมีอะไรบ้าง ซื้อของจำนวนน้อยชิ้น ราคาปกติขายให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายโดยตรง เห็นไหมอันนี้คือลักษณะสำคัญของมัน 3 อย่างเนาะ ขายจำนวนน้อยชิ้น นะครับ ขายในราคาปกติไม่ใช่ราคาสูงนะ ก็ต้องบอกว่าเป็นราคาปกติ นะครับ แล้วก็ขายให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายโดยตรง นี่คือลักษณะสำคัญของธุรกิจค้าปลีก เดี๋ยวในเรื่องถัดไปจะเป็นค้าส่งนะครับ ก็จะมาพูดกันว่ามันแตกต่างอย่างไรกับค้าปลีก โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูประเภทย่อยๆของธุรกิจค้าปลีกแล้วกันเนาะว่ามันมีประเภทย่อยๆอะไรบ้าง แบบแรกเราเรียกว่าเป็น non-store retailing ร้านค้าปลีกแบบไม่มีร้านค้า ร้านค้าปลีกแบบไม่มีร้านค้า อธิบายอย่างนี้ก่อนเนาะว่าคำว่าร้านค้าปลีกแบบไม่มีร้านค้าเนี่ย เดี๋ยวทุกคนจะเข้าใจว่า มันคือการขายของออนไลน์ นะครับ ถามว่ามันผิดไหมก็ต้องตอบว่ามันไม่ผิดหรอกนะครับ แต่ในอดีตกับปัจจุบันเนี่ยค่อนข้าง ต่างกันเล็กน้อย ต่างกันเล็กน้อย รูปแบบเป็นร้านค้าปลีกแบบไม่มีร้านค้า แต่วิธีการหรือในอดีตเนี่ยมันต่างกันกับปัจจุบันเห็นเนาะ คำว่าร้านค้าปลีกแบบไม่มีร้านค้าในอดีต ส่วนใหญ่มักจะขายถึงการขายตรงอ่ะ ขายของตามบ้านอ่ะ เป็น knock door sale เป็น door to door อะไรประมาณอย่างนั้นน่ะ มีพนักงานหิ้วกระเป๋า สินค้าไปเสนอขายตามบ้าน สวัสดีครับคุณพี่พอมีเวลาสัก 5 นาทีไหมครับ อะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละนะครับถามว่าในปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ไหมมี แต่มันค่อนข้างน้อยแล้วนะครับ ค่อนข้างน้อยแล้ว การขายสินค้าทางไปรษณีย์นะครับ ก็เป็นธุรกิจขายตรงอีกหนึ่งรูปแบบในอดีตเนาะ ก็อาจจะเป็นระบบสมาชิกส่งแคตตาล็อกส่งโบรชัวร์ไปให้มีใบคำสั่งซื้อส่งกลับมาที่บริษัทผ่านทางไปรษณีย์บริษัทก็ให้ลูกค้าไปจ่ายเงินเป็นธนาณัติอะไรอย่างเงี้ยครับ พอบริษัทได้ธนาณัติแล้วก็ส่งสินค้าไปให้กับลูกค้า ยุ่งยากดีเนาะในอดีตนะครับ แต่มันก็คงเป็นวิธีการที่มันดูทันสมัยสุดแล้วแหละในอดีตละโอเค การขายสินค้าโดยการจัดงานสังสรรค์ก็จะเป็นการจัดงานเลี้ยงขึ้นมา แล้วก็เอาของมาขาย เขาก็จะรู้กันอยู่แล้วแหละนะครับ เป็นงาน meeting ที่มีของขายนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี้ย3วิธีแรกมันก็จะได้เสื่อมความนิยมลงไป มันก็จะมาถึงตัวสุดท้ายการขายสินค้าที่มันเป็นพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์หรือเป็นอีคอมเมิร์ซนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี้ยอีคอมเมิร์ซในไทยก็ไม่ได้ จะบอกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จก็ไม่ถูกเนาะ มันไม่ถูกใช้เต็มรูปแบบของคำว่าอีคอมเมิร์ซสักเท่าไหร่นะครับ มันก็จะไป 50-50 เลยมั้งสำหรับการตลาดออนไลน์การขายออนไลน์นะครับ คือการขายง่ายๆ ไม่จำเป็นต้องมีเว็บไซต์หรือระบบที่มันเป็นระบบตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ลูกค้า inbox ไปสั่ง หรือไลน์ไปสั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คืออำนวยความสะดวกให้ลูกค้าทำให้ขั้นตอนมันง่ายแค่นั้นเองครับเนาะซึ่งในปัจจุบันเนี้ยเราเป็นวิธีการที่ค่อนข้างนิยมนะครับ หรือถ้าเป็นพวกพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์เต็มตัวเป็นอีคอมเมิร์ซเต็มตัว ก็อย่างเช่น Lazada Shopee อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เขาเข้ามาเป็นออนไลน์ Marketplace ให้เราประมาณอย่างนี้ หรือบริษัทต่างๆที่เขาออกมาทำเป็นอีคอมเมิร์ซเอง เช่นSuper Sport Robinson Central อะไรอย่างเงี้ยครับ ที่เขามาพยายามทำนะครับ การตลาดออนไลน์ในบ้านเรา ถามว่าสะดวกไหมก็ต้องตอบว่ามันสะดวกเนาะเพราะบางพื้นที่บางจังหวัดที่มันไม่ได้มีความเจริญทางเศรษฐกิจสูงนะครับ มันก็จำเป็นที่จะต้องมีการตลาดออนไลน์เข้ามา ตอบโจทย์คนในพื้นที่จังหวัดนั้นๆที่มันมีความต้องการในตัวสินค้า แค่นั้นเอง เนาะ อ่ะถัดไปนะครับแบบที่2เราเรียกว่าร้านค้าปลีก แต่เป็นแบบมีหน้าร้านมีร้านค้ามีโอ้เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยประเภทเนาะอันที่1ร้านค้าเบ็ดเตล็ดนะครับร้านค้าเบ็ดเตล็ดคืออะไรร้านค้าก็คือ เหมือนร้านขายของชำอะ เนาะ เมื่อก่อนเราเรียกร้านค้าเบ็ดเตล็ดคำว่าเบ็ดเตล็ดก็คือมีของขายเยอะแยะมากมายหลากหลายชนิด เราจึงเรียกว่าเบ็ดเตล็ดโอเคไหมครับ ร้านสะดวกซื้อนะครับก็จะเป็นร้านค้าที่มีการจัดวางสินค้าอย่างสวยงามใช่ไหมครับเป็นระเบียบแยกเป็นหมวดเป็นหมู่ ใช่ไหมหรือพวก convenience store ต่างๆพวกนี้นะครับ อาจจะเช่นในปัจจุบันที่ยังคง ได้รับความนิยมก็จะเป็น 7-Eleven Family Mart อะไรอย่างนี้ นะครับ ร้านค้าขายสินค้าแบบเปรียบเทียบซื้อนะครับก็จะเป็นในลักษณะที่ เป็นสินค้าที่มีราคาสูงกว่าเป็น convenience goods เนาะ อันนี้เป็น shopping เป็น shopping store มันก็จะมีสินค้าที่จำเป็นที่จะต้องมีการเปรียบเทียบเช่นร้านขายรองเท้าร้านขายเสื้อผ้าแบรนด์อะไรอย่างเงี้ย เปรียบเทียบระหว่างแบรนด์นี้แบรนด์นี้คู่นี้คู่นั้น เปรียบเทียบแล้วค่อยตัดสินใจซื้อ ร้านขายสินค้าเฉพาะอย่างนะครับร้านขายสินค้าเฉพาะอย่างเช่น ขายของชนิดใดชนิดหนึ่งแต่มีหลากหลายยี่ห้อให้เลือกอะไรอย่างนี้ ประมาณนี้ นะครับร้านขายปลีกที่ขายสินค้าในสายผลิตภัณฑ์เดียว นะครับเช่นพวกร้านขายยาเนาะเป็นสายผลิตภัณฑ์ยาก็จะมียาหลากหลายให้เลือกซื้อ โอเคไหมครับร้านค้า ปลีกแบบลูกโซ่นะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านค้าปลีกที่เจ้าของมาเปิดสาขาเองเราจะเรียก chain store หรือร้านค้าลูกโซ่ โอเคไหมครับ ถัดไปก็จะเป็น discount store นะครับร้านขายสินค้าราคาถูก ก็เป็นส่วนใหญ่ราคาขายสินค้าราคาต่ำกว่าท้องตลาด นะครับเช่นพวก ร้านทุกอย่าง20 บาทอย่างนี้หรือราคาเริ่มต้นที่20 บาทประมาณนี้นะครับร้านค้าปลีกแบบคลังสินค้าก็คือร้านค้าปลีกที่มันเป็น warehouse เนาะมีพื้นที่กว้างมีสินค้าเยอะ นะครับมีส่วนที่เป็นสต็อกด้วยมีส่วนที่เป็น หน้าร้านโชว์แล้วให้ลูกค้าเข้ามาเลือกด้วยประมาณนี้นะครับก็เป็นร้านที่ไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องตกแต่งอะไรมากมายนะครับเพื่อลดต้นทุนแอร์ก็อาจจะไม่มีอาจจะเป็นโกดังใหญ่ๆอะไรเงี้ย ให้ลูกค้าเข้าไปเลือก นะครับร้านค้าปลีกที่ได้รับสิทธิบัตรเนาะอันนี้ชื่อภาษาไทยของมันจริงๆแล้วมันก็คือร้านพวกแฟรนไชส์ ใช่ไหมครับ แฟรนไชส์ก็คือขายสิทธิบัตร ขายสิทธิ์ในการทำธุรกิจประมาณอย่างนั้น ต่างจากร้านค้าปลีกแบบลูกโซ่นะ คนละอันนะ ถ้าเป็นลูกโซ่ครูบอกไปแล้วเมื่อกี้ คือเจ้าของมาเปิดเอง มาเปิดสาขาเอง เราเรียกว่าเป็น chain store แต่ถ้าเจ้าของไม่ได้มาเปิดสาขาเอง เราเรียกว่าแฟรนไชส์ก็คือขายสิทธิ์ให้กับบุคคลอื่นๆ มาเปิด เนี่ยเราเรียกแฟรนไชส์โอเค นะครับถัดไปเราเรียกว่าร้านสรรพาหาร ร้านสรรพาหารคำว่าสรรพาหารภาษาอังกฤษใช้คำว่าซูเปอร์มาร์เก็ตซูเปอร์มาร์เก็ตก็เป็นร้านค้าคล้ายๆกันกับร้านสะดวกซื้อ ความต่างของมันระหว่างร้านมินิมาร์ทหรือ convenience store กับร้านสรรพาหารก็คือหมวดของสดนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นร้านสะดวกซื้อก็จะไม่มีพวกของสดนะครับ แต่ถ้าเป็นร้านสรรพาหารก็จะมีของสดขายด้วยประมาณนี้นะครับ ร้านสหกรณ์นะครับ ในปัจจุบันไม่ใช่ว่าใครอยากจะเปิดก็ทำได้นะ อันนี้มันก็ต้องมีการรวมกลุ่มของสมาชิก แล้วก็ขออนุญาตจัดตั้งเป็นสหกรณ์แล้วก็ปฏิบัติตามข้อกฎหมายมันไม่ค่อยมีใครนิยมเปิดหรอกร้านสหกรณ์นะแล้วก็เป็นห้างสรรพสินค้านะครับ หรือเป็น department store คำว่าเป็น department store ก็คือมีร้านย่อยๆ ที่เป็นแบรนด์ต่างๆ อยู่ในตึกอยู่ในห้างเดียวจะมี 1 ชั้น 2 ชั้น 3 ชั้น 4 ชั้นก็แล้วแต่นะครับ แบบนี้เราถึงเรียกว่าห้างสรรพสินค้าหรือเป็น department store นะครับ เช่น Central Lotus Big C ที่มันมีร้านค้าข้างนอกด้วยนะครับคำว่าข้างนอกก็คือไม่ใช่มีเฉพาะแค่ซูเปอร์มาร์เก็ตของ Big C หรือ Lotus นะครับ หรือถ้าเป็นของ Central ก็จะเป็น Top อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือมีร้านค้าปลีกอยู่ข้างใน แล้วก็จะมีร้านแบรนด์อื่นๆ มาเช่าที่เปิดอะไรเงี้ย เราจะเรียกว่าห้างสรรพสินค้า โอเค อันนี้คือประเภทนะครับ ร้านค้าปลีกแบบมีหน้าร้านหรือมีร้านค้า โอเค อ้าว ถัดไปนะครับ เอ๋ไปดูการค้าส่งนะครับ ไปดูการค้าส่ง ค้าส่งครูอธิบายคำจำกัดความของค้าส่งเบื้องต้นก่อนเนาะ เมื่อกี้ค้าปลีกคือการซื้อของจำนวนขายของจำนวนน้อยชิ้น ขายในราคาปกติ ขายให้กับผู้บริโภคคนสุดท้ายเนาะ ถ้าเป็นการค้าส่งนะครับ ขายยกแพ็คยกลังยกห่อจำนวนมากชิ้นนะครับ ราคาถูกและส่วนใหญ่ขายให้กับคนกลางทางการตลาด ส่วนใหญ่เนาะ อันนี้เอาความหมายที่มันกว้างๆก่อน ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูพ่อค้า Detail อื่นๆเนาะพ่อค้าส่งที่เป็นพ่อค้าคนกลางนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 แบบ เนาะ1คือพ่อค้าส่งที่ให้บริการเต็มที่กับพ่อค้าส่งที่ให้บริการจำกัดนะครับสไลด์ ประเภทที่ 1 หายไปไม่เป็นไร นะครับ ก็ ถ้าเป็นพ่อค้าส่งแบบบริการเต็มที่ก็จะเป็นพวกพ่อค้าส่งสินค้าทั่วไปพ่อค้าส่งสายผลิตภัณฑ์เดียวหรือแม้แต่กระทั่งพ่อค้าส่งสินค้าเฉพาะอย่าง แบบนี้ขายส่งอาหารทะเลขายส่งเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ประมาณอย่างนี้ เนาะ หรือถ้าเป็นพ่อค้าส่งที่ให้บริการจำกัดนะครับก็จำกัดในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเช่น ขายของเป็นเงินสดแค่เท่านั้นไม่รับเงินเชื่อ ประมาณอย่างนี้ นะครับหรือ พ่อค้าส่งที่ทำหน้าที่รวบรวมคำสั่งซื้ออย่างเดียว พ่อค้าส่งเร่ก็คือเป็นพ่อค้าส่งอิสระขายไปเรื่อยๆพ่อค้าส่งที่ขายของทางไป มีเยอะแยะมากมายเลย นะครับ ทีนี้การค้าส่งก็จะไปรวมถึงพวกนายหน้าแล้วก็ตัวแทนด้วยนะครับหรือแม้แต่กระทั่ง การค้าส่งที่เป็นสาขาและสำนักงานของ ผู้ผลิต ก็เป็นค้าส่งอีกหนึ่งประเภทเช่นเดียวกัน นะครับอ่ะ โอเค สไลด์มัน สลับกันขออภัยนะครับอ่ะเมื่อกี้พูดไปแล้วนะครับ ทีนี้ไปดูเรื่องสุดท้ายของหน่วยนี้นะครับก็จะว่ากันด้วยเรื่องของการกระจายสินค้าทีนี้ในเรื่องของการกระจายสินค้าเนี่ยก็จะมีอยู่2ส่วนนะครับก็จะเป็นเรื่องของการคลังสินค้าแล้วก็การขนส่งเดี๋ยวเรามาดูเนื้อหากันดีกว่าเนาะว่ามันมีประเด็นอะไรบ้างนะครับการกระจายสินค้าคือการเอา ของกระจายออกไปขายตามที่ต่างๆประมาณนี้นะครับมาดูอันแรกก่อนเนาะเรื่องของคลังสินค้าก่อน นะครับคลังสินค้าภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า warehousing นะครับ warehouse หรือ warehousing warehouse คืออะไร warehouse ก็คือที่ที่ เวลาเราขนของไปแล้วอ่ะ มันจะต้องเอาไปพักคอย นะครับในคลังสินค้า นั่นแหละครับ เพราะบางทีแล้วหน้าร้านมันไม่สามารถที่จะ รองรับของที่เราจะไป ขายได้อย่างเพียงพอก็ต้อง มีคลังสินค้าหรือที่เรียกว่าสต็อกกันนั่นแหละ นะครับ ถ้าคนไทยส่วนใหญ่ ศัพท์เราจะเรียกก็คือสต็อกสินค้า สต็อกสินค้าประมาณนี้ นะครับจริงๆแล้ว ถ้ามัน จะเป็นที่ถูกต้อง ก็จะต้องเรียกว่าคลังสินค้านั่นแหละ ทีนี้คลังสินค้ามันจะเป็นอะไรอย่างไร นะครับ มันก็ต้องมีประเด็นพิจารณา ใช่ไหมว่ามันจะต้องจัดเก็บอะไรอย่างไร ใช่ไหมครับ 1ก็จะไปดูจากสถานที่ตั้ง คลังสินค้า ใช่ไหมครับ ไปดูว่ามัน มีประเด็นอะไร อย่างไรบ้าง นะครับ ส่วนใหญ่ที่ตั้งคลังสินค้าคลังสินค้าก็คือถ้าธุรกิจไม่มีที่จัดเก็บก็ไปเช่าที่ ประมาณนั้น หรือมีคลังเป็นของตัวเอง ไม่มีคลังเป็นของตัวเองก็แล้วแต่ นะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะ ถ้าเราจะตั้งส่วนใหญ่ในอดีตเวลาตั้งคลังสินค้าส่วนใหญ่ก็จะไปตั้งใกล้ท่าเรือ ตั้งใกล้ ที่ที่มันมีทางรถไฟ ประมาณนั้น นะครับ สถานที่ตั้งคลังสินค้าแต่ปัจจุบันไม่ใช่แล้วแหละ ก็เอาตามที่สะดวกแล้วแต่พื้นที่ที่เราจะจัดหาได้แล้วก็ไม่รบกวนชุมชนประมาณนั้นนะครับ แล้วก็จะต้องไปดูเรื่องของพวกชนิดของคลังสินค้า ว่ามันมีคลังสินค้าประเภทอะไรบ้าง เช่นคลังสินค้าส่วนตัว ก็คืออย่างเช่นเป็นพวกบริษัทเอกชนที่เขามีโกดังผลิต ไม่ใช่ขอโทษ เป็นโกดังเก็บสินค้าของเขานะครับ เช่น 7-Eleven เนี่ย ก็จะมีคลังสินค้าก่อนที่จะกระจายสินค้าออกไปทั่วประเทศ ก็จะมีคลัง ก็ไม่ได้มีที่เดียว ก็จะมีหลายๆจุด ใช่ไหมครับ ภาคใต้คลังหนึ่ง ภาคอีสานคลังหนึ่ง ภาคเหนือคลังหนึ่ง มันก็จะได้สะดวกนะครับ เวลากระจายสินค้าไปแต่ละที่แต่ละทางประมาณอย่างนั้น เนาะ คลังสินค้าสาธารณะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเจ้าของก็จะเป็น องค์กรอื่นๆ ที่เป็นเอกชนก็ได้ หรือจะเป็นองค์กรภาครัฐก็ได้ประมาณนี้ นะครับ เอาไว้ให้คนมาเช่าสินค้าทั่วไป สินค้าอะไรก็ไปฝากได้ประมาณนั้นน่ะ แล้วก็ คลังสินค้าแบบที่2ก็คือคลังสินค้าที่มันเป็นคลังสินค้าเฉพาะนะครับ เช่นคลังสินค้าเก็บของแห้ง คลังสินค้าเก็บของ แช่แข็ง คลังสินค้าที่ควบคุมอุณหภูมิ ควบคุมความชื้น ประมาณอย่างนั้น นะครับ ทีนี้นะครับสิ่งที่มาเกี่ยวข้องกับเรื่องของคลังสินค้าอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของบรรจุภัณฑ์ เนาะบรรจุภัณฑ์เราเคยเรียนไปแล้วในบทที่ 5 ในหน่วยที่ 5 นะครับบรรจุภัณฑ์ก็จะเป็น primary package secondary package แล้วหรือ transporting package ทีนี้ไอตัว transporting package ก็ต้อง ให้มันเหมาะสมกับวิธีการเนาะ นักเรียนไปดูก็ได้ครับ ส่วนใหญ่เวลากล่องที่เราจะใช้ในการขนส่งอ่ะส่วนใหญ่ไม่มีใครทำเป็นกล่องทรงกลมหรอก ส่วนใหญ่ก็จะทำเป็น กล่องสี่เหลี่ยมเข้าเหลี่ยมเข้ามุมจัดวางพื้นที่มันก็จะสะดวกประมาณอย่างนั้นนะครับก็คงไม่ลงลึกไปในรายละเอียดแล้วแหละเพราะเราเรียนไปแล้วในหน่วยที่5นะครับอ่ะผ่านไปนะครับไปดูเรื่องสุดท้ายนะครับก็จะว่ากันในเรื่องของการขนส่ง เนาะก็คือการ เคลื่อนย้ายไปยัง จุดหมายปลายทาง ใช่ไหมครับ ทีนี้การขนส่ง ในปัจจุบัน ถ้าเอาตามหนังสือบางตำราเขาจะแยกเป็น5วิธีใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วมันก็มีแค่4วิธีเท่านั้นแหละ นะครับมันก็มีแค่4วิธีเท่านั้นแหละที่มันขึ้นอยู่ที่หน้าจอนักเรียนนี่แหละก็คือการขนส่งทางน้ำทางบกทางอากาศแล้วก็ทาง ท่อ โอเค3อันแรกเราก็คุ้นเคยแหละเนาะขนส่งทางน้ำก็คือใช้เรือ เป็นหลัก ใช่ไหมครับขนส่งทางบกอย่างที่ครูบอกเมื่อกี้ว่าบางตำราก็แบ่งเป็น5นะครับเขาจะแยกการขนส่งทาง รถไฟ กับขนส่งทางถนน ออกจากกันซึ่งจริงๆรถไฟก็อยู่บนบกถนนก็อยู่บนบกเพราะฉะนั้นเรารวมเรียกว่าการขนส่งทางบกแล้วกัน นะครับขนส่งทางอากาศก็ใช้เครื่องบิน ขนส่งทางท่อก็ใช้ท่อนั่นแหละขนส่งอะไรอ่ะขนส่งทางท่อส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกก๊าซเป็นของเหลวนะครับเช่นน้ำมันประปาน้ำประปานะครับประมาณนี้ขนส่งทางท่อทีนี้ปัจจัยที่เราจะมาพิจารณาเกี่ยวเรื่องของการเลือกว่าเราจะใช้วิธีการขนส่งอะไรก็ต้องดูหนึ่งแหละ บัตเจ็ต นะครับ ดูงบประมาณ นะครับที่เราจะใช้ในการขนส่ง ดูสถานที่ที่มันจะขนส่งไปว่าขนส่งไปที่ไหนนะครับขนส่งด้วยน้ำหนักเท่าไหร่ระยะเวลานะครับต้องการมากน้อยขนาดไหนก็เป็นปัจจัยในการพิจารณานะครับแล้วแต่ความเหมาะสมไม่ได้หมายความว่าถ้าสมมติเป็นข้าวจะต้องขนส่งทางเรือเท่านั้นข้าวขนส่งทางเครื่องบินก็ได้ นะครับถ้าเป็นการขนส่งในประเทศก็เลือกใช้วิธีการขนส่งทางบกแค่นี้ นะครับแล้วแต่ความเหมาะสม ถ้าไม่รีบเป็นออเดอร์ที่ใช้ระยะเวลา2สัปดาห์3สัปดาห์ขนส่งทางเรือไป นะครับไกลแค่ไหน2สัปดาห์3สัปดาห์ก็น่าจะถึง นะครับแต่ถ้ามันขนส่งข้าวแล้วต้องการระยะเวลาสั้นๆปุบปับปุบปับ3วัน4วัน5วัน7วันอย่างเงี้ยการขนส่งทางอากาศก็เป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งไม่ได้หมายความว่าถ้าข้าวแล้วจะต้องขนส่งทางเรือเท่านั้นไม่ใช่ให้ไปพิจารณาปัจจัยอื่นๆนะครับสินค้าอื่นๆก็เช่นเดียวกัน นะครับของอย่างอื่นก็เช่นเดียวกัน โอเคไหมอ่ะอันนี้ก็คือเนื้อหา นะครับ เนื้อหาทั้งหมดของหน่วยที่ 7 นะครับ ซึ่งก็คือ P ตัวที่ 3 เรายังคงเหลือ P ตัวสุดท้ายให้เราได้ศึกษานะครับ ก็คือตัวโปรโมชั่น เดี๋ยวโปรโมชั่นเราเอามาศึกษากันในหน่วยถัดไป EP ถัดไปก็รอติดตามชม EP ถัดไปด้วยละกันนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้สวัสดีครับ